ที่ตรงดวงจิต กับ
ได้เวลาแล้วนะครับ เราจะ ทำการ จับฉลากกันเลยนะครับ ทำการ stop ขอทำการ stop เราจะทำการจับฉลากแล้วนะครับ โดยใช้โปรแกรม Random นะครับ นี่คือ รายชื่อนักศึกษา นี่นะครับ รายชื่อนักศึกษาจำนวน 11 คนนะครับ ทุกกลุ่ม ที่โต๊ะทำตามขั้นตอน ครบทั้ง 3 ขั้นตอนก็คือ 1 เข้ากลุ่มกิจกรรม 2 นะครับ ตอบแบบสอบถามแนะนำตัวเองส่งเข้าส่วนกลาง 3 ก็คือโพสต์รูปภาพแนะนำตัวเองสวยๆนะครับ คราวนี้ ใครที่ทำ3ขั้นตอนแล้วก็ รวดเร็วสุดนะครับ10 11 อันดับผมแถมให้ 1 อันดับนะครับ แล้วก็มาแรนดอมนะครับ ก็คือเอา รายชื่อเข้ามาในนี้นะครับ ตามลำดับ เสร็จแล้วก็ submit random เลยมาลุ้นกันนะครับ ใครจะเป็นผู้โชคดี ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ คุณ วิภาพรพนมเลิงศักดิ์นะครับ 0.16 นะครับ รับรางวัลก็คือข้าวก้นบาทพระอาจารย์หลวงพ่อไป รางวัลถัดไปนะครับ ก็จะเป็น รายชื่อ รหัสภาพสวยนะครับ ก็ทั้งหมด 78 รายชื่อนะครับ เอาเป็นรหัสนะครับ ผมไม่ใส่ชื่อ ก็ก๊อปรหัสนี้มาแรนดอมเลย นะครับ ใส่เข้าไปเลยว่ารหัสไหนจะได้รางวัลนะครับ submit ครับอ๋อเขาบอกว่าไม่เกิน 50 เอายังไงดี มันเกิน 50 ทุกท่าน อาจต้องใช้โปรแกรมอื่นละ มันเกิน 50 นะครับ มันได้รอบละ 50 ถ้างั้นผมทำ2รอบนะครับ แล้วก็รายชื่อ 2 คนเอามาแข่งกันเอา นะครับ ผมเอาตั้งแต่ 1 ถึง 30 ไปก่อน มันมี 70 นะครับ เอา 35 ท่านไปก่อนรอบแรกนะครับ คัดลอกไปวาง Random 35 ท่านก่อนนะครับ รหัส 35 ท่าน Submit แล้วก็ กดเลยครับ 088 นะครับ เลขที่ออกงวดนี้ 088 ก็ 088 เนี้ยไป วางไว้ก่อนแล้วมาชิงกันอีกอันดับหนึ่งนะครับ ก็คือผลที่ได้ก็คือ 088 นะครับ คราวนี้จาก 35 ใช่ไหมครับ มาจนถึงสุดท้าย ไป Copy ไปวางอีก Random นะครับ Remove Name Random ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ทำเห็นเห็นไปเลย ก็ใส่ ตัวเลขใหม่ไปอีกรอบ นะครับ submit 1 2 3 ผู้โชคดี เพื่อไปลุ้น 2 รหัส 50 นะครับ ผู้โชคดีก็คือ อีกท่านหนึ่งไปร่วมรุ้น 50 นะครับ ก็ก๊อป50 มา วาง คราวนี้ก็เอา 2 เลขครับ 50 กับ 88 ไปลุ้นนะครับ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดี ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ ใส่ชื่อเลยไหมครับ 50 กับ 88 50 กับ 88 ผมขอดูฟอร์มมัน เอ๊ะ ใครนะ 50 กับ 88 <coughs> ขอดูการตอบกลับนะครับ 50 กับ 88 50 น่าจะอยู่กลุ่มที่ 3 หรือเปล่า